ก็สวัสดีอยู่ผม joker515 นะครับเกมฮอนนะผม กับวิโลแฮมหมูนะฮะก็ แต่มาทีที่7กับ8นะครับคิว1แต่1 assist 1นะฮะ1 1 1 1ก็มาเดินสวัสดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ในการติ๊กต้องการป้อมบนนะครับ ฟาโลฮะกับเต้าฟินกำลังมา
One of your structures is under attack.
นี่ใคร ครับโมนาด ฟาโลครับฟาโลมากัน บวกเลยรออะไร จังหวะนี้ว่าไงฮะ โมนาด ป๊าบโฮมาไอโมนาจับให้ก่อนนะแฮมเมอร์ตันนะเปิดอันตี้ตีโอ้โหโดนอันตี้เกี่ยวสวนครับแล้วทุบไปเรียบร้อย เดี๋ยวตีมามี่ออกมาก่อนนะครับ เอาฟินมาไงเพื่อนฟิน เอาเวลาฟิน ไปจะซูมจะไปซูมโมนาดหรอฟิน ว่าไง <laughs> ฟินจะเอ๋เจอฟินสู้ ฟินว่าไงหนีไปไหนโมนาเดินมาอันตีช่วยครับ ผม
One of your structures is under attack.
แล้วตามไป ทุบต่อ ไปไหนฟินเพื่อนอีกทีเดียวปั๊มขวดฟินเฮ้ยแล้วขอนมาพอดีครับโอ้โหเกือบโดนฟินเล่นแล้วว้าวกลับบ้านเลย แม่ กะซูมฟรีนะฮะกลายเป็นฟรีแทนเอ้ยไม่ใช่ เก่ง <laughs> เก่ง ไอโร่นะฝั่งเรามีบิดโอบิดคิวไป5-0แล้วนะ บิดเอเปกโมนาดเปปแล้วก็แฮมเมอร์นะครับฝั่งตรงข้ามมี เมดเบนฟาโลทันด้าโซนะฮะแล้วก็เต้าฟินโง่โอบิดกดไป5ออกโคเด็กด้วย มันเลยทีนี้ไว้โซโล่ฟินได้นะครับ ไปไหนไปฟาร์มอ๋อ แฮมเมอร์ skill ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะก็ skill หนึ่งปาค้อนไปตันนะครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ถ้ามีคาถาฟ้านะกดอีกครั้งเพื่อบินตามค้อนไปนะครับเหมือนทอ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เหมือนตรอ <laughs> ทอกระดอกแล้วจังหวะนี้ ไปมาหาตันให้ก่อนแล้วกันเพื่อน ตีเสาก่อนนะครับ ไป เป๊ปโยนคีปมาให้ฮะทำ damage ulti มีแต่ยังไม่ใช้ครับรอ skill หนึ่งแป๊บนึงครับ3 2และ1มาเป๊ปตามมาดิเป๊ปเป๊ปทุบอีกทีเดียว และลงมาเป๊ปโยนทันด้ามานี่ครับโอ้แฮมเมอร์ผิดโยนเลยโยนใส่คีปก็สวยอยู่แล้วฟินมาด้านหลังฮะเจอผู้ซูมแล้วเรียบร้อยฮะยังไม่ตายแต่ว่าไม่รอด โอ้ฟินมาว่ะฟิน ทันด้าโซแท็บไปแล้วครับฟิน ไปโมนาดมา ulti ช่วยฮะ แล้วทันด้าตามเข้าไปได้โยนกลับมาโอ้โหโมนาดห่อหมกให้ครับแต่ว่าไม่น่ารอดอยู่ดี ตาย โอ้ยโอ้โหเยอะว่ะ ไม่ เป็นเรื่องครับเริ่มสูสีบิดมาบิดอุ้ย โอ้บิด60แล้วครับแล้วซิ่งออกไปก่อน เอเปกว่าไงเอเปกผิดซอยเอเปก ถอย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  ถอยถอยมาอีกซอยหนึ่ง อยู่หน้าซอยไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหเจอโซล็อกครับ บิดไม่เป็นไรฮะวิ่งหนีได้ เอเปกสั่งบวก แฮมเมอร์กลับไปตันโซดีกว่าครับ มาตันโซฮะโอ้โหไม่ได้ครับ มารอ skill หนึ่งแป๊บนึงครับเดินตามไป skill หนึ่งจะมาได้ทีเดียวเอเปกได้ก่อนครับตันต่อแล้วขอแล้วกันเอเปกได้2เลยโอ้มีแบบชะงงักแล้วก็ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมีเซอร์วินอันเดียว damage ยังไม่มีเท่าไหร่ skill หนึ่ง stun นะ skill สองกดแล้วเพิ่มพลังเกาะวิ่งไวนะครับ skill สาม passive ตีกระจาย อันนี้ก็คือเพิ่ม damage ให้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ 115% 30 วิ skill ไม่มีอะไร มีแค่ตัน ulti แล้วไปตีจบ โอ้ย มีโมนาดคอย ulti ช่วยครับ สวยแล้ววิ่ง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  แล้วครับตึงขาแล้วใบอุ้ยเอฟเฟกต์ skill โคตรแรงว่ะแล้วยังไงทีเดียว รอมันครับตันส่วนนะครับไล่ทุบอยู่ทีเดียว มาเก็บทันด้าไปได้ฮะว่าไงตาฟิน แล้วฟาโลมาขังช่วยครับฟินยิงฟรีนอกกรง ทำไงได้ฮะตีตัวในกรงก่อนละกันเฮ้ย skill หนึ่งมาพอดีแล้วไปตันฟินว่ะโอ้ทีเดียว ดีโมนาจับขาฟาโลให้ครับมีตัว warp ครับแล้วอีกทีเดียวเท่านั้นแล้วตีไปดี ที่ดูมันตันฟาโลน่าจะตายนะเมื่อกี้เนี้ยแต่ไปตันฟินน่ะ นะ ฮีโร่มันน่าเด้าไง <laughs> skill หนึ่งแต่ฟาโลล้วงแล้วเมื่อกี้ไปตันฟินนะครับแต่ก็จบสวยได้คู่ บิดโคเด็กเวลหนึ่งละ อ๋อเป็นเอลเดอร์ ไม่รู้ว่าจะเป็นสายอะไรครับตอนนี้ เล่นได้หลายสายนะจะตียาวๆก็ เกาะกระดูก หน้ากากไม้อ่ะอึดๆแล้วแต่เล่น อยากตีทีเดียวตุยก็คิวิมเบดแต่ว่าบางนะครับแต่แรงจริง คือเปิดนันตีเดินไปตีทีหนึ่งนี่หายเลย ไม่เป็นออกอะไรอะหน้ากากดำ เอามาไหม <laughs> เอามาดูดเลือดอะไรมี damage ดูดเลือดเหรอ
อย่าดีฝ่าไอ้น้อง
Off I go.
ใครทางป่าวะเนี่ย ทันด้า ทันด้าเอาเป็นก๊อปไม้นะครับ โซไม่มีอะไรเลยเหรอวะ CM นะเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่ normal ไม่มีอะไรเลย13 นาที เก็บตังค์ออกชิ้นใหญ่ว่าออก PK อะไรเงี้ยอ๋อ มี2,300เนี่ยจะเก็บออก จะ PK ชิ้นแรกเลยเหรอวะมันก็ไม่ใช่หรือเปล่า แฮมเมอร์เป็นดาวน้ำแข็งนะครับน่าเล่นสายถึกๆหน่อย มีการติงต้องการโซนะไอ PK อุ้ย PK จริงว่ะ <laughs> แฮมเมอร์กระตุกมาก PK จริง ไอ้บ้านึกว่าพูดเล่น อาจจะบิงมาช้าแล้ว บิงไปช้าในป่าอะไรเงี้ย โดนบิดรอแล้วอุ้ยเมดเบนมานี่ แล้วเป๊ปมาช่วยครับตานไปก่อนโดนอันตีแห้งไว้แล้วบิดโดนปิดตำนานนะครับโอ้โห ยังไงเมดเบนโดนมาแล้วต่อฮะแล้วตัดมาดูแฮมเมอร์ตรงนี้ดีกว่า ซันฟาโลไป เอเปก skill ช่วยแล้วอีกทีเดียว เป๊ปก็ล่อนะเมดเบนก็ไล่ไม่จน มันไม่มีอะไรอะมันมีหน้ากากดำอะ มันอาจใบไป ทุบ ไอ้ยา <laughs> เอเปกได้ รวยป่าทำไม โอเคเดอร์ยังได้อยู่นะเมดเบน แล้วออกอะไรอะโรบอกอ่ะ นานตานะเมดเบนแทง ฟาโลก็โรบอกเหมือนกัน damage เราจากไหนเนี่ยฮะ แต่ฟินเหรอ เอ้ยเล่นไม่มี damage กันเลย มาเมดเบนโลบ็อกนะครับ ได้อยู่สุดท้ายเป็นคอนตันใหญ่ไง
Take your best shot.
แตกไม่ทัน
Stepping right up.
นะฟาร์มไหมครับ มี skill 3ฟาร์มไว้อยู่ damage กระจายเป็นวงกว้างใส่ unit รอบๆนะครับเป้าหมายหลัก 60% สามารถเปิดปิดการใช้งาน skill นี้ได้ กระจาย 60% ของ damage อ้าวปักหลุดไปละ แต่รอมันมาแป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วครับ โอเค ต่อ นี่ได้ rune หรอ เฮ้ยและตรงกลางโอ้เป๊ปตรุยฮะไซโซ แล้วบิดอ้าวบิดเจอข่างวิ่งไม่ออกว่ะโหเรียบร้อยเลยเจอหมูตีสโลด้วย ว่ะบิดมันวิ่งไวแต่เจอขังในกรงมันก็ ไม่สามารถวิ่งได้นะ แค่ทางแบบ 100% นะครับมา ตอนนี้ตันไปก่อน โอ้ยโซตันช่วยครับ 2-1 ไม่ถือว่าลุมมาเก็บฟาโรไปได้ก่อนตอนนี้มีบลิงครับผมออกบลิงมาเพิ่มไล่ตีไปก่อนนะครับรอ skill 1 stun ป้าสะท้อนแล้วไงเอ้ยเบนเบนโดนมาโอ้โหมาดีเก็บ2วัดเวทใส่เดียวเบนเบนตีไปก่อนนะครับมาเดมาเดมาดีมาดี <laughs> วิ่งวิ่งโอ้โหธรรมดาไม่หมดนะได้ตามนะเนี่ย ธรรมดาหมดไปก่อนนะ วัดเวทวัดเวทเบนเบนไม่มี damage มีแต่ ของการนะดูเลือด ตี damage 100ดึง damage 100ก่อกายภาพ Hammer ทำไมก่อแม่งเยอะจังวะ ก่อ16เลยเหรอวะ ไม่งอกหาอะไรทำไมมีก่อกายภาพ16หน่วย แล้วความเสียหาย 49% นะฮะก็คือครึ่งหนึ่ง damage เป็น damage 101เข้าอยู่50อ้าวตาเอเปก เฮ้ยฟินมันตาเทพอ่ะเพื่อน ดับสีม่วงเลยอ่ะ เอาอะไรต่อครับ ตีเบิ้ลเนี่ย บายโบน ฟินได้วินวอล์กแล้วนะครับ แล้วโซบิงมาร้องก็เปิดสะท้อน เนี่ยเป็นกลางคืนนะครับ เป็นกลางวันก็จะสตันได้เป๊ปตีเบิ้ลเหมือนกันเหรอ โอ้เป๊ปสายต่อย กดรีเจนใหม่ ตอนที่ไอตีเบิ้ลมาออกมาใหม่คนไอเป๊ปไปเล่นสายเบิ้ลเยอะนะแต่ก่อนทีที่2มา 100% ของทีแรกไง ปัจจุบันเหลือ80ป่ะ แต่80มันก็ไม่แย่นะมันก็ได้อยู่ถ้าเราเล่นทรงแบบว่า ทรงตีทีเดียวอะแบบแฮมเมอร์ไนฮาวอะไรเงี้ยไม่แย่นะ มัน 80% ของ damage มันอะก็ลดไปหน่อยหนึ่ง ถ้า damage เราเยอะอยู่แล้วมันก็นิดหน่อยก็โอเคอยู่ เอเปกสายเวทเหรอโลบ็อกเจาะเวท ตามไปก่อนครับ ทันด้ากดเห็นมาจะล่อเราอะ มาฟาร์มไปเม่งล้น เป๊ปไม่เดินเล่นเลยว่ะ <laughs> เดินอยู่มันเดินอยู่ มันไม่แหลมเลยมันแอบอย่างเดียวเลยดิ อยู่ป่าล่างอย่างเดียวเอ้ยอยู่แทบหน้าป้อมอ่ะ อยู่หน้าบ้านอย่างเดียวเลย ป่าก็ไม่ออกมีเมดเบนอยู่ป่าคนเดียวเนี่ยอยู่ล่าง เฮ้ยข้างล่างเอเปกไปไหน เว้ยเอเปกหนีเมดเบนทำไมทุกมันเด้มันไม่มีอะไรเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โดนดักเยอะแล้วทันด้าก็มานะครับ ไอหมูมันตีโคตร slow เลยเนี่ย นี่เจอหมู slow มาได้เป็นทวินเบสนะครับ อ้าวชิบหายเพื่อนตายไปแล้ว 2-3 ตัวนะครับกดเหตุมาก่อน เอาใครอะฟาโลแข่งเพื่อนอันนี้เตาฟินนี่ว่าเตาฟินหวานเจี๊ยบ กดเหตุมาอยู่ครับ ใจเอ๋ ตันเอ้ยตีฟินโอ้ยเข้าด้วยนะเข้าด้วยอู้อย่างแรงอะไปตันมาอะเราฟินแม่งวอล์กแล้วถุงไม่มี โอ้ถุงหมด ถุงหมดเขาไม่ให้สดนะเอ้ยไม่ใช่ มันพูบิงไปเลยบิงไปเลยเอาป้าตันนะมีวอร์ดไปที่ตรงนี้แล้วบาบโอ้โห2 ที มาตีต่อครับมีสะท้อนเอ้ยสะท้อนแล้วไงโอ้บิดโคเด็กฉีดไปเกือบตายแล้วโดนเมดเบนตะปบหลังครับโอ้บิด
Too easy.
มาเมดเบน บิงโอ้โหบิงตามมานาไม่พอตัน แล้วก็ไปคนละทางก็ดี แม่ ไปฟาร์มต่อ นอกจากตีเบิร์แล้ว slow ว่าความเร็วลดลง 100% ไปเวลา 0.7 วินาทีโอ้โหวิหนึ่งก็ไม่เอา 0.7 เหมือน ชาโลเสียพัน วิหนึ่งอ่ะเหมือนโดนตีแล้วเดินไม่ออกวิหนึ่งประมาณเนี้ย เดินออกจะช้า โดนอีกแล้วสายเวทด้วยโดนเมดเบนอ้าวฟาโลขังอันติโอ้โห อันติ 1,400 ครับสายเวทมานาเยอะอยู่แล้วนะครับเมดเบนก็ แอนตี้เมดอะนะ เชียร์ในโดตาใช่ไหม แฮมเมอร์ตอนนี้13แล้วฮะบิด ไปมาก็เริ่มคิวใครไม่ได้แล้ว เมดเบนมา7เหมือนกันว่าเอาเรื่องแอซิสศูนย์ด้วย แม่งได้คอนตันแล้วมันจะเอาคอนตันใหญ่ละ นี่คอนตันใหญ่มันงัดกับแฮมได้แล้วเนี่ย ไปจัดไปหนึ่ง combo แล้วค้อนบินไปก่อน โอ้ยได้ปิดตำนานเนี่ยปิดตำนานเมดเบนได้ไป700นะครับ โอ้ไม่ได้ลาเพื่อน <laughs> โอ้เมื่อกี้ปุ่มคิวเมื่อกี้มีมูลค่า700โกร หวานเจี๊ยบ รวยเลย โอ้ยโดน โอ้มันต่อจากระยะไกลเจ็บว่ะเก็บฟินไม่ได้ก่อนนะแล้วฟาโลขังมามีสะท้อน โอ้ยก๊อปไม้เบิร์นมานะแล้วโซชาร์จโคตรสวยฮะโดนแฮมเมอร์กับเป๊ปครับแล้วตีสวนตีสู้เลยมาดิมาดิระวังระวังก๊อปไม้ก๊อปไม้เอ้ยโอ้ยนายครับผม สวยนะฮะยังไงบิด โอ้โหเอเปกกำลังมาช่วยฮะระเบิดบาบสวยโซหายเหลือฟาโลตัวเดียวครับลุมไปดิเพื่อนเรียบร้อยเสร็จเอเปก นี่ เดินทุกอย่างอ้าวเอาอีกแล้วเมดเบนบอกหวานเจี๊ยบเอเปกอะอันตีมีบ้างเมดเบนนะครับน่าจะยังนะฮะ มาตามต่อครับ ไปเม่งล้น ไม่เอานะ อันตีไม่มีหรือเปล่า ถ้ามีน่าจะได้ มานาเท่าไหร่1,000ครับก็ไม่เยอะนะบิดมานาเท่าไหร่เนี่ย บิด1,000เหมือนกันนะเรียกมัน1,200เว้ย อ่ะเราเกิดแป๊บนึง มา เซิงคองก่อน แล้วยังไงจะชิงบวกก่อนหรือเปล่าเพื่อนใจะเย็นเพื่อนเอาคองอยู่แล้วครับ แล้วเป๊ปโดนไปแล้ว <coughs> ฟาโลครั้งมา ชาร์จว้าบูยังไงครับแฮมเมอร์ตีคองอยู่แต่โมนาเราล่วงมาแล้วครับแล้วเอเปกเป๊ปมาตันโยครับอุ้ยฝีแย่ฮะจังหวะนี้ฟินยิงฟรีอยู่ข้างนอกครับแฮมเมอร์บอกแป๊บหนึ่งเพื่อนจะเสร็จแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเราแม่งรู้แล้วดิอย่างงี้ รู้แล้วเพื่อนโอเคครับได้ของแล้วเพื่อนเสียไป2ตัวแล้วครับพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วครับฟินล่วงไปก่อนยังไงได้ฟินไป1กดฟอร์ดวูฟจับขาแล้วเป๊ปโยนมาโอ้โหเก็บ2เก็บ3อย่างสวยเก็บ4ครับผมขอดิเพื่อนบิดยาบิดไอ้เหี้ยบิดกูบอกว่าอย่าไงโอ้โหเก็บไปสี่ โอ้ย สวยจ้า ไอ้เป๊ปโยนมาใช่ไหมแล้วมันโดน damage กระจายของแฮมเมอร์ แม่งตุยกลางอากาศเลยกลายเป็นแฮมเมอร์ได้ kill ครับผม เอาป้อมมา เอาคีย์มาไอ้น้อง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โปรเด็กเวล 5แล้วเอาอะไรคาถาฟ้า ต่ออย่าไปป้อมนอกก่อนมัน ยังเกิดไว้อยู่ฮะ10กว่า ไอ้เลเวล10กว่านะ ตอนนี้กดไป19แล้วแฮม เป็นฟอร์ดูทวิมเบดเอลเดอร์นะครับ
One of your structures is under attack.
ฟาร์มไปชิวๆ ไม่เป็นไรคอนตันใหญ่แล้วมั้งเนี่ย ยังเหรอ จองไอ้นี้ก่อนเหรอ จะทองเหรอ มันได้2ชิ้นมันก็ขาดแค่ใบสั่งซื้อไม่ใช่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยเห็ดแตกโอ้โหเห็ดแตกซุปเลยนะทันด้าอุ้ยแล้วได้ด้วยเนี่ยได้ด้วยว่ะโอ้โหอย่างน้อยก็เก็บโมนาไปได้ครับแล้วเมดเบนโดดมาก็ล่วงดี แฮมเมอร์ได้ไป2 2แรก1ไปเดฟไนไปฝั่งฟริน จึ๊กซูมาก่อน เฮ้ยโซช้าสวยเนี่ย บ้าโดน2ตัวสวยอยู่ฟาโลเกี่ยวมาข่างฮะแล้วโซบิงไม่เอาเป๊ปฮะแล้วบิดสตันช่วยครับโอ้โหแต่ว่าเป๊ปไม่รอด เฮ้ยแฮมเมอร์จะตายเฮีย ตายวะตายสู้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  อ๋อมีคอง นี่ว่า เอาเป็นกอกระดูกนะครับ มากอกระดูกก็ได้แล้วก็ตีไว้ด้วย มันก็เป็นสายแข็งหน่อย ไม่เป็นมา เอาเป็นตัวทองก่อนนะครับคอนตันใหญ่ยังไม่ออก มาหนึ่งทางแล้ว เอ้ยเปิดอันตีเลยเหรอเอาเลยว่ะเอาว่ะเมดเบนมาเมดเบนเมดเบน <laughs> หนีไม่ออกนะครับผม ปิน เอาต่อว่ะดูดีต่ออุ้ยโอ้โหเรียบร้อยอย่างงี้ แอะ <laughs> ห้าวครับผมห้าวไว้หน่อย ตายฟินสูมาอุ้ยกับตายเนี่ย ฟาโลบาบอุ้ย ไอ้เหี้ยถ้ามันกดระเบิดกาอากาศได้นี่โดนเลยเนี่ยนี่ไม่รอดอยู่ดี ไปถอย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  รอกันแป๊บนึงครับ เกิดมันแล้ว ใครทำให้ได้บ้างทาฟ้าเหรอทาฟ้ามาใช้เปลืองบิง แล้วโดนอยู่ครับเอเปกยืนนิ่งเลยโดนอะไรไม่รู้ยืนนิ่งเลยฮะแล้วมาช่วยแล้วกดฟอร์ดวูฟจับขาตีกระจายแล้วเก็บไป2เอ้ยโอ้โหโซ แม่งมา แล้วสตาร์ไม่มีแล้วบิงหนีขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้โหเรียกว่าย้อนสอนไปเลย ออกเป็นปลดอาวุธนะครับมีการต้องการฟินแต่ฟินมีนูครับผม
Off I go.
ตันได้ตันคีปเอาไม่ต้องตันอุ้ยอุ้ยดัดคูดาวไม่ใช่ไม่มีนะคูดาวอยู่อะ มันแบบ แก่แล้วมันก็เบิ้ลถี่ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> คูดาวนิดนึง
Urge to skip is increasing.
ไป เบ็ดมาใส่ความเร็วมาเพื่อน ตอนนี้ผ่านมาครึ่ง ชั่วโมงแล้วสกอร์
Stepping right up.
ก็ไป25นะได้4อิ่มยังแฮมเมอร์นะยังมั้งเนี่ย ปิดตำนานใครอีกวะ
Somebody called for a hammering. Let's take me for a spin.
หาเหยื่อก่อนนะบอกมาไม่เจอใครเลย เอาป้อมบนดีกว่า ในโซบอกบวกเกาะ โลบ็อกสะทอนะครับปลดอาวุธ ผมไม่รู้โซสายอะไรนะครับเล่นตามสถานการณ์แบบเอ้ยไปขัดหน่อยดิ ขัดไม่เอาไม่ขัดเอารอฟินเหรอ รอฟินหรือรอเอาใคร รอฟิน <laughs> โอ้ยโหยแล้วไอ้นี่หมดก่อนวินวอล์ก ไปฮะคอร์ดวูฟจับขา โอ้ยมันกระตุกโอ้โหจะปลดอาวุธ โอ้ยตีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ครับตัวปลดอาวุธอยู่แต่ตีส่วนแม่งในกรงเลยมาดิฟ้าโลอีกทีเดียวฮะ skill 2ทีเดียวไปตันมาบาบ โดนฟินด้วยอย่างน้อยฟินมาโอ้โหอาครับ 5-1 ตายแอะ ไม่ไหวครับไปโยนคีมาก่อน1กอง กลับไปตันทันด้าส่วนนะครับ ยกไปยกร่วมโอ้โหตายก่อนเจอเม็ดเบงคอนตัน แล้วเหมือนเอเปกมาครับ เอเปกมาแรงอยู่เอเปกอุ้ย กดตัวทองครับ เมเบนอันตีไปยังไง นี่ยังนี่หว่า 1,300 ใส่เดียวใส่เดียว เดี๋ยวไม่เบนโดนหนีเหมือนเดิมเอ้ยติดคอนตันเอ้ยสู้ไอ้แค่คอนตันเมกาคอนตันใหญ่เมกาบางนาโอ้โหตาย มานาไม่มี skill นะครับ สุดท้ายโดนมันวะ ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณไงคอนตันน่ะ นี่รอ เราเกิดแบบนึงครับ
ระวัง
มาเกิดมาแล้วแล้วออกเป็นเกนจูโร่ แล้วก็ได้ทาฟ้าจากเพื่อนละก็แล้วบิงออกไปมีนี่แล้วอะ มีทาฟ้าได้เอาบิงออกเป็นเกนจูโร่นะครับ เว็บรวมไว้ก่อนนะครับ ปล่อยมาไปเอาบ้านแม่งเลยปล่อยมันเลยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้ว แล้วเขาวอดเนี่ยประเด็น เห็นชัดแจ้งเลย แจ่มแจ้ง แจ่มแจ้งอุ้ยโดนโซเปิดตันก่อนด้วย ไอ้ยะ ไม่สู้มันมีสะท้อน บวก เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วมามา มาตันไว้ก่อนอันตี้โอ้ยดูดิแรงจัดเก็บสองฟินแอบอะไรอะฟินแอบอะไรเก็บสามมาองมาแอบโอ้ยโดนปลดอาวุธแต่วิ่งลงมาก่อน โดนปลดอาวุธแล้วมาดีเก็บสี่ขอดีตัวเดียวนายแล้วเพื่อนเฮ้ยบิงไปแล้วโอ้โหอีกตัวในการนายครับไป มันไปแล้วมันไปแล้ว ปล่อยมัน ไล่ไม่ทันละ อันนี้ออกคอนตันใหญ่เหมือนกันเว้ยเอเปก
Destroyed a Legion tower.
สายอะไรก็ไม่รู้ครับผม มาเอาสามทางดีกว่าครับ GG
Barracks has been destroyed. One of your structures is under attack. Has been destroyed.
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วตัวเดียวอะ นี่ไง
Take me for a spin.
สะท้อน ตันบาป <laughs> เต็ดบิด
A Legion barracks has been destroyed.
เฮ้ย อีกครึ่งหนึ่งเหลือไว้ทำไมอ่ะเราไม่มีคีบเหรอ ตายไปเอเปก อ๋อมันมีของไหมแอบเอาของมันตอนไหนมาเนี่ย เฮ้ยเบอร์คนเดียวมันไหวเนี่ย มันไหวอะเนี่ยเอ้ย <laughs> ฟินเจอฟินเหรอฟินฟินนี่ฟินฟินโอ้เรียบร้อย มันมีฟอร์ดวูฟด้วยฮะก็สโลว์เข้าไปโอ้โห เก็บซองอ่ะเบนมา วิงโบโอ้ยไอ้เหี้ยมึงห่อมาตอนนี้เพื่อน โอ้มาเจอคอนตันสวนเลยมาดิมาดิเว็บตันช่วยโอเคยก เรียบร้อยอ่ะโอ้เก็บสาม โอเคสามทาง เบนจะสู้แฮมเมอร์ได้แล้วเนี่ยมีวิงโบคอนตันใหญ่แล้วเนี่ย วัดเวทได้แล้วนี่ อันตีฮิวบอล เล่นฮิวไวนะถ้าไม่โดนสตันน่ะ
Here comes the punchline.
นี่ <laughs> ไอ้ยะ แล้วไอ้ skill เนี้ยมัน มีอยู่ได้เป็นนาทีอ่ะ <laughs> นี่ ตายผมว่าตายอันนี้ บึ้บ <laughs> แม่ตันสวนอะไรอ่ะ ตายจนได้นั่นไง มาเป็นดูใจแล้วครับ ไปไหน ฟาโล ตีกงเอาไว้ก่อนสู้ในกรงมันมี skill
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
mini stun นะครับ เอาฟินดีกว่าแล้วโดดลงมาโอ้โหหายเลยอ่ะ สามารถไปแล้วตอนนี้
Up already. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปเรียบร้อยจบเกม เฮ้ย ขายผักมาแต่ไม่เข้าบอ แต่ดูมาเล่นๆดูบิงเกอร์ดูอ้าวชิบหายดูหมัน <laughs> ดูหมันแดกครับผมโอ้โหเจอไม่เบนตี้ แต่ว่าสามถามมาแล้ว จบที่35ตัว อ่ะเดี๋ยวไหวเฉย เฮ้ยไป อย่าให้มันจบไปเลยไปขัดมันนิดนึงป้อมดันแตกแล้วเนี่ย คีบดันป้อมแตกแล้ว เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย ตายตายตายเดี๋ยวไม่ไหวเอาเมดเบนอยู่อ่ะ เมดเบน แตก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 อ่ะ จบที่35ครับเก็บ4ไป2ครั้งหรอไม่ได้นายได้แค่4 2ครั้ง ต่อไปบ๊ายบาย